อันนี้เพราะว่า มัน อยู่ในบุญกุศลศีลธรรมทั้งหลายนี่ ดีประเสริฐ เพราะว่า คนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยอาศัยบุญกุศลเป็นที่ตั้ง แม้แต่จะมีพยานอันตรายทั้งหลายทั้งมวลมาก็ได้มีเมตตามีโอโหสิแล้วก็อภัย นี่แหละเป็นธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยกเอามาสัมมนามาปราศัย หากผิดถูกขาดตกบกพร่องต้องขออภัย สาธุชนทั้งหลายจงน้อมจิตอุทิศตน จงทำจิตของตนให้ถึงพร้อม น้อมเอาธรรมที่ดีมีเหตุผล การทำบุญมาตลอดชีวิตและอุทิศตน ย่อมส่งผลถึงการไม่กระทำบาปด้วยประการทั้งปวง จงทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว พร้อมแล้วการอภัยอันใหญ่หลวง การทำบุญให้ทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ผู้ใดรู้ล่วงเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้ในพระไตรปิฎกแล้วก็กล่าวไว้ ก็เลยได้จดจำออกมา
ครับ
อยู่ ปริญญาเจ็ด ไปค้นหาใน ใน พระสัจธรรม
ครับ
ก็เลยเราก็ไม่ได้ไปเรียนมหาอะไรแต่เขาแต่ว่าอ่านพระไตรปิฎก อ่านตอนมาอยู่ในถ้ำเนี่ยสองปีอ่านจบพระไตรปิฎกอ่าอ่านอ่านพระไตรปิฎกร้อยเล่ม
เป็นภาษาไทยหรือภาษาบาลีครับ
ทั้งภาษาไทยภาษาบาลี
โอ้ทั้งสองภาษา
ศึกษาด้วยตัวเองเพราะว่าเราทำกรรมฐานมาเราจะได้รู้ว่าเออสิ่งใดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้อนุญาตก็มีนุสติสิบและอสุภะสิบอาหาเรปฏิกูลสัญญาสี่ธาตุวัฏฐานหนึ่ง คืออะไรทีนี้ เราก็พยายามแสวงหาทีนี้ก็เลยมีญาติโยมมาถวายพระไตรปิฎกก็โอ้โหเป็นบุญของโยมก็เลยได้เริ่มต้นจากเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่สิบห้าปีนสายปีนมาฐานทีนี้มันมีเมนสติปัฏฐานสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเป็นเริ่มต้นการทำกรรมฐานถ้าเราไม่มีฉันทะไม่มีความชอบไม่มีความรักใคร่ในธรรมยังไงมันก็ไม่เกิดด้วยมีจิตศรัทธา ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาไตร่ตรองที่ดีแล้วถึงได้ปฏิบัติทีนี้มีมีสติปัฏฐานสี่พรหมสี่ทีนี้ถึงได้ฌานสามฌานสี่ได้รู้ว่านิมิตพอนิมิตเกิดมาเข้าจิตหยุดจิตสู่จิตสู่ภวังค์เข้าสู่ภวังค์เข้าสู่ภวังค์ทีนี้เราจะหลงตัวเองจะหลงตัวเองคิดว่าตัวเองนี่เป็นใหญ่กว่าใครทั้งหลายทั้งมวลรู้แจ้งรู้วาระที่จิตของคนอื่นเขาจะมาหาอะไรต่ออะไรเอ๊ะทีนี้ไปดูในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด บอกว่าอย่าลืมอย่าหลงตัวเองเพราะเราตัวเราเองคือ
อืม
เป็นที่พึ่งที่ศึกษาที่พึ่งแห่งการศึกษา
อืม
ทีนี้ก็เลยใช่ก็เลยทิ้งทิ้งทิ้งภวังค์นั้นเพราะจิตจะวิปลาส
อ๋อ
ก็เลยตั้งต้นใหม่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเล่มที่ห้าสิบมีอากาศไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้พออากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ศึกษาไปทางอากาศไปก็มาเปรียบเทียบกับจิตใจมนุษย์หาเมืองพอไม่มีจิตใจของมนุษย์เนี่ยความโลภเกิดขึ้นหาเมืองพอไม่มีทีนี้ก็พอไปถึงฌานที่ห้าที่หกก็เนวสัญญานาวสัญญายตนะเนวสัญญาคือความจำนาวสัญญาคือไม่ใช่ความจำโดยอุบัติขึ้นก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อนี่อากาศไม่มีที่สิ้นสุดวิญญาณก็ไม่มีที่สิ้นสุดนี่นี่เป็นจิตของเราที่มีความจำหรือว่าไม่ใช่จิตของเราความจำไม่ใช่ทั้งสองอย่างด้วยพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีอยู่ว่ามหาสมุทรไม่อิ่มน้ำไฟไม่อิ่มเชื้อเมืองพอของคนไม่มีก็เลยสิ้นสุดทีนี้นั่งต่อไปเล่มที่หกสิบ หกสิบแปด หกสิบเก้าเนวสัญญานาวสัญญายตนะคืออะไรก็เลยเข้าสู่นิโรธสมาบัติได้ยี่สิบเอ็ดวันก็ถือว่าพอละออกมาก็เลยบอกว่าเอาละข้าพเจ้าจะขอสร้างพระพุทธเจ้าอีกยี่สิบแปดพระองค์ให้จบก็เลยสร้างจบ
หลวงปู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ด
แล้วสร้างพระพุทธรูปยี่สิบแปดพระองค์นี้สร้างเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อครับ
เสร็จแล้ว ไม่ทำ สัพพะทุกขาปนุทนังเยจาปินพุทธโลเก ยะถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะพิธนามันตาวิดสารธายิตังเทวมนุสสนังยังนมัสสันติทำไมยังถึงชอบให้พรตรงนี้เพราะว่านั่งสมาธิไปพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มีศีระร่างกายสวยสดงดงามทุกพระองค์
ครับ
แต่ที่นี้ว่าธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้น
ครับ
เพื่อบรรเทาทุกข์แก่พุทธบริษัทและสาธุชนทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ทางใจแม้แต่คนที่ว่าในโลกนี้เมื่อรู้จักธรรมะบรรลุกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแล้ว สามารถจะเข้าถึงคุณธรรม อันประเสริฐนี้ได้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่พระองค์ทรงแสดงธรรมทั้งหลายในลักษณะผู้ใหญ่ไม่เบียดเบียนไม่มีพยาบาทปองร้ายใคร นั่นแหละเป็นที่สักการะบูชาของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายฉันก็เลยเอาพรตรงนี้มา